เออ
เข้าเดินจวนหนึ่ง เขาจดสอง
ฮัลโหลฮัลโหล
แต่เล็กสองโซ่
โฮไล official card game นะครับเนื่องจากอยู่ดีแพ้ดาวก็
เข้า
ผ่านไปเลยครับ
ระเบิดที่โต๊ะสองนะครับ ก็คือตัดรอบตัดแล้ว ท้าด้วนกับคน standing
อันนี้ทำอะไรได้ยินเท่าไหร่
2,500ลงหลุมเปิด 3หยิบไคลแม็ก1 ใบขึ้นมือถ้าหยิบทิ้งมือหนึ่ง
รางวัลก็จะแจกตาม
รับทราบครับยังไม่ได้ขอครับ ลงครับ ตัววิ่ง ลงตายแทน แถบครับบวก 1,500จนแค่เธอนี้เสร็จแล้วครับ
โอเคครับ โอเค
อันนี้ประกาศฟอนต์
ก็คือแพ้รวดทุกคนจะติด top 8ชัวร์เอ้ยไม่ใช่รวด
ได้เลยครับ
แพ้หนึ่งทุกคนจะติด top 8ชัวร์นะครับแพ้สองอาจจะได้หนึ่งคนรอดูวันเด็ด
จบแล้วครับ
ลงหลุมครับ
อีกทีหนึ่ง
ไม่มี
ไปเลย
ก็เดินจวนหนึ่งขากลับจะเป็นเท่านี้เลยใช่ไหม
เข้าไปก็เป็นเท่านี้เลยอันนี้วิ่งกลางได้อันนี้เป็นลมผู้สูง
ทิ้งมาหนึ่ง
ครับผม
เช็คหัวกอง ขุดไม่เกินเวลศูนย์
รับทราบ
ชูจู 12 ขุด2
รับทราบ
แวนการ์ดญี่ปุ่น side event บัดดี้ไฟนะครับ รอบ top 4 เริ่มแข่งแล้วนะครับ มีเวลา 30 นาที โต๊ะ2นะครับ ผู้เล่นบัดดี้ไฟหมายเลข1นะครับ มาประจำที่แข่งเพื่อแข่งด้วยครับ
ตอนนี้แค่แม็กเท่าไหร่
อะไรครับ
ตอนนี้แค่แม็กเท่าไหร่แล้ว
ในหลุม4 ใบครับ
4 โอเค ได้เลย
2,000วิ่งกลางได้โอเค
อันนี้มีอะไรอีกไหมครับ
ฮัลโหล บริการประกาศครับ
ถ้ายืนกลางจะบวกโซหนึ่งครับ
ขอเชิญคนที่ standing อันดับ 32
กำลังคิดอยู่ว่าจะจัดเลนยังไงดี
7เท่านั้นนะครับ
เข้าใจเอาเลย
ส่วนผู้แข่งขันที่
จัดเลนแบบนี้นะครับ
อันดับมารับของได้ที่แถว
ไม่ย้ายครับ
ไม่ย้ายโอเค
ด้านขวานะครับ
อันนี้พลัง500เนาะ
500ครับ
โอเคไม่ย้ายครับ
1,000 1,000 1,000
ไม่เป็นไรไม่ถึง
โอเค วันนี้บอกว่าเมื่อเห็นคาราเดเล็กจะชี้คาราอีกฝั่งข้างหน้าหนึ่งใบลบพัน
โอเค
ลงหลุมให้หน่อยครับ
ก็เทคลงหลุมครับ
เชิญครับ
จ่ายหนึ่งครับเอาคาราชื่ออีกาในหลุมมาเจ็บเปิดไม่เกิน5หยิบอีกา
ครับ
ฮัลโหล Vanguard main event นะครับ
คิดก่อน
เดี๋ยวต่อไปจะเป็น16นะครับ
คิดก่อน
เดี๋ยวขอ
เอาไปนี้ครับ
โอเคครับ
อันนี้ทิ้งแล้วก็ได้โจหนึ่งทิ้งหนึ่งได้2เทค
เชิญครับ
โจหนึ่ง ทิ้งไปนี้ครับลิงสาม
โซ2ครับ
สองครับ แค่นับ
ได้เลยครับลบพัน
ครับผม
โซ3
สาม
ฮัลโหล โปรแรงที่เที่ยว card game นะครับ
เข้าครับอัพเวล
คนที่ได้ top รางวัล
อัพ สีแดงครับ ตัวที่ใจเจ็บไปเมื่อกี้
โอเคครับ
ต่อเลย
อันนี้ไซส์ครับ
ครับผม
1โซ
หนึ่ง หนึ่งเข้าครับจุดสอง
ผ่านเธอเลยครับ
ไอ้จุดหนึ่งคุณผิดเข้าเดินจ่อผม
คนที่ได้ top 8มาตรงโต๊ะกรรมการเลยครับ
ขากลับเท่าไหร่บ้างครับ
คนนี้500สองคนนี้บวกไป500คนนี้เชียร์ไทย500ครับ
โอเคอันนี้คือตามเลขกับบวก 500ลงคนนี้ครับตอนลงครับมีจิกาไปบนบอร์ดครับดู
ใช่ครับ
top 2ใบเรียงได้ เอาไว้ตำแหน่งนี้ครับ แล้วก็ตอนลงทิ้งมือเช็ค top ขุดคาราไม่เกินเวลนั้น
โอเคครับ
ทิ้งก่อนเวลครับ ขุดไม่เกินศูนย์ ขุดใจเจ็บครับ ลงครับคนนี้ครับลงมาใจหนึ่งเอา top มาเจ็บครับ search level 1ต่ำกว่า
โอเคครับ
search link หนึ่งครับ เสียสอง
ไม่ได้หยิบแต่ว่า
กับทางเทคครับตอนลงจากมือครับดู top ไปที่เดิมหรือโม
โอเคครับ
โมครับ เวลศูนย์ ถ้างั้นก็ต้องไว้อย่างนี้ตรงนี้
โอเค
ลิงก์หนึ่งครับ turn ที่ลงบวก1,500ครับตัวละ แท็บบวก1,500ครับผ่านมาแล้ว ลิงก์ครับพันโซตีหลัง
เชิญเลยครับ
อันนี้ front ครับโซซาสองครับ
Top 8โฮโลไลท์มาคนเรียกครับ
สองครับ
65เมื่อกี้
ต่อแถวเรียงดับก่อนนะครับ
ที่แป๊บนึง front ครับตอนตีสามารถจ่าย
ที่1 เบอร์ 14 ที่2 เบอร์16ครับ
twin ได้ได้ ไม่ทำครับโซสอง
ที่ 3เบอร์13ครับที่ 4เบอร์25นี่เลยครับ
สองครับ
ที่5เบอร์
สองเท่า
ที่5เบอร์ 23ผู้ข้ามขายโฮโลไลท์เบอร์ 23อยู่ไหนครับเบอร์ 23 มายืนต่อเลยครับ
อีกเทคครับตีเสร็จเช็ค top ขุดไม่เกินเวล ไม่เกินเวลศูนย์ครับ ขุดเป็นคนนี้
65
แล้วก็ผู้แข่งขันเบอร์12โฮโลไลท์เบอร์2
front คิดก่อนครับ twin ไหมเลือกจ่ายครับ twin ได้
เบอร์3 ครับโอเคครับครบ8คนแล้วครับ
choice ครับ
1,500
choice ใบนี้เลือก ชาร์จสต็อกครับ
ตีเวล2ใช่ไหม
แล้วก็อีกใบหนึ่ง ไม่มีครับโซสอง
สองโซ่
โอเคครับ
ขึ้นเวล
Main event
ขึ้นแดง
Top 8 ต่อแถวไป
ครับผมจะเป็น top 8 ก่อนนะครับ
รีบเสร็จเช็คครับ
ขอเป็น 5 ถึง8นะครับ
คุณไม่เกินเวลสาม
ที่5ถึง8 Vanguard main event นะครับ ส่วนที่1ถึง4ของ Vanguard main event เดี๋ยวจะมีถ่ายรูปขึ้นเวทีนะครับ
ขุด ลิงสามเลย
ผมเตรียมตัวด้วยนะครับ
จบเสร็จแล้วครับ
ไม่ถึงนะ
ลงหลุมเปิดสาม
ครับผม
เท่ากัน
หยิบ CX ไม่มี ที่เหลือลง
ก็
เขาเดินจวน
ครับผม
เพิ่มเติมครับ Vanguard 1 4ครับรบกวนมารายงานที่โต๊ะหนึ่ง
สำหรับคนหนอกนะครับ ไปที่โต๊ะทางซ้ายนะครับ
จดสอง
ไม่มีอังกอร์
ครับผม ขากลับเท่าที่เห็นครับ
โอเคครับ
ขออนุญาตครับ Vanguard ญี่ปุ่นอันดับที่1ถึง4ครับรบกวนมารายงานที่โต๊ะหนึ่งครับ เนื่องจากว่าต้องมีการใช้บัตรประชาชนในการ รับเงินรางวัลนะครับ Vanguard ญี่ปุ่นนะครับใครที่รู้ตัวเป็นอันดับ1ถึง
ตอนลง
ครับผม
4นะครับมารายงานตัวที่โต๊ะ
ทิ้งมือเช็คท็อป
พันเดียว
คุณไม่เกินศูนย์
หนึ่งโต๊ะไหนครับโต๊ะที่หนึ่งนะครับ
ใบเดียวกันไหมครับไม่ใช่
คนละใบคนละใบครับ
โอเคได้
เอาตัวเองลงพ็อกเปิดไม่เกินสี่ไทย
โอเค จีน
นี่ครับ
อันนั้นเคาน์เตอร์อะไรครับ
เคาน์เตอร์บอกว่าใน turn นั้นทั้งสองฝั่งจะมี encore แบบไม่ต้องจ่าย
โอเค
หนึ่ง
เคาน์เตอร์มีพลังไหมครับเหมือนคุณมันจะศูนย์ป่ะ
ไม่มีครับสามสี่ห้า ชูจูครับ
อืม
ติดหนึ่งคนหนึ่ง
ครับผม เชีย
เอาหนึ่งใบชาร์จเข้ามา
ตัดเช็ค
ครับผม
เทคชูจูครับดู top deck อีกฝั่งสองใบเรียงได้
ครับผม เอาเลย ครับผม
อันนี้ front เลย 7,500หัวสอง
ครับผม
เคาน์เตอร์2,000นะมึงเดาไหม
ขุดไม่เกินเวลหนึ่ง
โอเค โอเค
จากนั้นดูกองหัวกองสองใบเรียงได้ครับ สองศพ
ให้มันกลับ7
แค่แม่กับ7
โอเค
เจ็บดิเฟส
ครับผม2
สองศพ
แค่มาแรก
ก่อนโมสอง
ครับผม
การแข่งขันสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับขอบคุณผู้เข้าร่วมทุกท่านนะครับ
ขุดเว็บเลเวลหนึ่ง
พยายามเอามึง
ใครยังไม่ได้เอาบัตรเก็บก็ไปรับ
ค่าก่อนเวล
โดยจ่ายคอร์สเป็น
โต๊ะ
ที่มือสองใบครับ
โอเค
ดูสองเรียง โซสาม
สำหรับผู้แข่งขันที่ยังไม่รับลายเซ็นนักพากย์และนักวาดนะครับคุณมาโนะกับคุณ
แค่นั้น นี่ลง
อันนี้
อย่าลืมมารับลายเซ็นด้วยนะครับ
ไซส์ครับ
อ่ะ
ประตูโซสอง
โอเคไออีกใบทำอะไรได้ครับเวลสุด
เปลี่ยนแม็กครับ
เป็นแมท
2,500
2เข้าครับจุด 5
ผ่านไปเลยครับ
อันนี้ครับเห็นเพื่อนตายครับแสกตายแทนอันนี้ปล่อยเลย เขาเดินจนหนึ่ง
กลับนี้ไม่ได้
เข้าครับเป็นจุด6จุด2ลงครับดู2เรียงเหมือนเดิม เอาไว้ที่เดิม แล้วก็ทิ้งมือหนึ่ง นี่
โอเคครับ
เช็คเขาคุณไม่เกิน2ครับ คนนี้ ค่ากำเท่าไหร่บ้างครับทำ
ตามที่เห็นหมดเลย
ตามเห็นโอเค ลงคนนี้ครับลงมาแจกทิ้งขุดครับ ทิ้งนี้ ขุดลิงก์หนึ่งเลยครับแล้วก็ชี้คนอื่นบวกพันชี้นี่บวกพัน
โอเคครับ โอเคครับ
อันนี้ลงทับครับ ก็คือคนกลางจะน้อยกว่าคนนี้นิดนึง
โอเคครับ อันนี้บวกสองอันนี้บวกหนึ่งเนาะ
อันนี้บวก15ครับอันนี้บวก1วางลิงครับพันโซตีละ
อ๋อโอเค
ตรงกลางฟอนครับจะเป็น
ขอใช้เวทีสักครู่
55 บวก 1,000 65ตอนตีจ่ายทุนได้ครับ
รายการแข่งขันการ์ดไฟแวนการ์ดบูสเตอร์ไทอัลนะครับซีซั่น2นะครับก็จบลงแล้ว
โซ 3ครับ
ผู้ที่ได้ top 4นะครับเดี๋ยวขอเชิญบนเวที
เคาน์เตอร์อังกอร์ครับ
โอเค
เลยนะครับ4ครับ 4 standby ตรงข้างเวทีได้เลยครับ top 4
ลิงครับตีเสร็จเช็คครับ คุณไม่เกินก็0 ครับ เอาไปนี้
ชาติจีช่วยพามาข้างเวทีหน่อยนะ
อันนี้ฟอนครับ ได้ช้อยครับผมช้อยเลือกคิดก่อน แค่นี้
4ของแวนการ์ด
เอามือครับเป็นลิง3
standby ได้เลยนะครับ
โซ่2ครับ
ถ่ายรูปแล้วก็มอบรางวัลกัน
อันนี้ฟอนครับตอนตีจากทวินไดครับ ช้อย อันนี้เลือกชาร์จครับเป็นกอนเวล
ครับ
แค่นั้นครับชาร์จ
ได้ครับเชิญเลยโอเค
แล้วก็ได้อีกใบหนึ่ง เม็ดโซ่3ครับ
เข้าครับ
โอเค ทางผมตีเสร็จครับเช็คครับคุณไม่เกินก็3อีกใบ
โอเคครับ
ขุดเป็นลิงก์1ครับแล้วก็ผ่านเลย
โอเคครับ อันนี้อังกอร์
ครับผม อันนี้บอกว่าตัวหลังบอกว่าถ้าทางนั้นวาง CA ผมสามารถส่งไปสต็อกได้
โอเคครับ
เอาเลย
ฮอกจุดสอง
ครับผม
ชูจูครับ
ครับผม
ที่หนึ่งขุดหนึ่ง
ครับผม
บอร์ดเต็มก่อนเวล
ครับผม
ลงมาเลือกหนึ่งเทคจะจั่วสองทิ้งหนึ่งหรือ
นี่เป็นตอน top 4ครับผมของวันนี้
ทิ้งไปหนึ่งชาร์จไปตอก
โอเค
วันนี้ถือว่าเรามาซ้อมๆครับ
ทิ้งหนึ่งฮิวสต็อกหรือเจ้าสองทิ้งหนึ่ง
เป็น
ใช่ครับ
โอเค
วันจริงนะครับพรุ่งนี้เป็นวัน
ทิ้งหิว
ครับ รับทราบ
battle เลยครับ
ไม่วางแม็กไม่วางเทคเอาเลยครับ
ไม่วางแม็กใช่ ฟอนต์ครับ สองโซ่
ข้อครับเอาไป จะเป็น 2.1 คิดก่อนครับ
โอเคครับ
เป็นมีเหลืองแดง ได้เลย ลงเลย
อันนี้ front เลยครับคนนี้เพิ่งลงมาจะเป็น65 2โซ่
เข้าครับ
คนนี้4,500 front 2โซ่
เข้าครับ คิดก่อนครับทำได้
พรุ่งนี้เป็นวันจริงนะพรุ่งนี้700คน
เลือกเปิดครับ หยิบครับเดี๋ยวทิ้งมือหนึ่ง
อย่าลืม
แล้วแม่
โอเคครับ
นะพรุ่งนี้เราจะแข่งเร็วกว่า1
กับ7ครับ
ชั่วโมงนะครับ
แม็กกับ7เนาะ
ใช่ครับ7 refresh ก่อน
แล้วก็ทิ้งมือหนึ่ง
แล้วทิ้งมือหนึ่ง
พรุ่งนี้เราจะแข่งตอน 11 โมงครับรอบแรกดังนั้นต้องมา
ครับ
ปล่อยมาเลยครับ
ลงทะเบียน ยืนเตรียมตัวนะครับตอนตั้งแต่
ค่าเดินจบครับผม
9 โมงไปถึง 10 โมงครับแล้วเราจะแข่งรอบแรก
ไม่ขอครับ
11 โมง
CX เท่าไหร่ครับห้องพัน
ไม่เหมือนวันนี้นะวันนี้เราแข่งเที่ยงแต่พรุ่งนี้เราแข่ง 11 โมงดังนั้นต้องมาก่อน 10 โมงนะครับผมอย่าลืมนะ
1 2 3 4 5 6 6 ใบครับ
พรุ่งนี้มาก่อน
ลงคนนี้ครับ
10 โมงนะมีเพื่อนบอกเพื่อนนะครับ
ลงมาดูสองเนี่ยครับ
กอง11
10 โมงนะ 10 โมงก่อน 10 โมง
สลับครับ
โอเคครับ
ทิ้งเช็คขุดคิดก่อน ทำครับทิ้งเช็คคุณไม่เกินศูนย์ครับ
โอเค
เอาใจเหยียบคนนี้มา คนนี้เท่าไหร่
ขากลับเหลือแค่ 8,000 ครับ
มี 2 ท่านนะที่ได้
ตอนออกตีจะเป็น 11
สิทธิ์ในการขอลายเซ็น2ท่านยังไม่มารายงานตัวนะครับ
ลงบอลหน้า
มีคุณวีระชัยต้นนะครับแล้วก็คุณต้าวร
บอลสี่ก่อนไหมวะใจสอง ตอนลงครับทิ้งมือหนึ่งครับขุด CX ที่เป็นช้อย
เมธนะครับ
โอเคครับ
คุณต้าวรเมธกับคุณวีระชัยต้นนะครับถ้าอยู่ยกมือสูง
ขุดนี่ครับแล้วก็เช็คท็อปครับถ้าเป็นคาราชื่อจีเก่าขึ้นมือใช่ครับเอาขึ้นมือ
ช้อยมันเป็นช้อยปิดหรือช้อย
ถ้ายังอยู่ยกมือสูงนะครับ
อันนี้ช้อยบนครับ
บนโอเคครับ
คุณต้าวรเมธและคุณวีระชัยต้น
8,000เครียดครับ
ไม่มีเดี๋ยวผมไปเองนะ คุณต้าวรเมธคุณ
อย่างนี้ดีกว่า
วีระชัยต้น ไม่มีเหรอ
ลิงเล่นเดียวครับพันสดเตะละ นี่ประกาศฟอนครับตอนตีปัดใครก็ได้3,000ครับถ้าบอร์ดเต็มปัดฝั่งนี้ครับตรงนี้จะกลายเป็น11,000อันนี้โซซา3ครับ
โอเค
เป็น choice ครับ choice เลือก เอามือครับ โซ 3อันนี้10,000ฟอนครับกดเทคครับตอนตี
โซซา
ยินดีด้วยครับจบไปแล้วนะหนึ่งรายการ
ใจทวินได้ อันนี้วาง choice อยู่เป็น choice ครับ
ศึกแวนการ์ดนะครับที่เป็น main event ของเราครับเดี๋ยวยังเหลือศึก main event อีกหนึ่งรายการนะครับ
อันนี้เลือกชาร์จครับ แล้วก็อีกไดหนึ่ง ไม่มีครับโซ 2
เป็น Weiss Schwarz WGP นะครับผม
cancel ครับ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
ลิงครับตีเสร็จเช็ค
ว่าใครจะได้เป็นตัวแทนประเทศไทยแล้วไปแข่งขันต่อที่ประเทศญี่ปุ่น
คุณไม่เกินเวลศูนย์ เอาใจเจ็บ
โอเคครับ
นะครับผม
อันนี้ฟอนเลยครับ โซ2ครับ
เข้าครับ
จบ turn ครับ ขากลับเหลือตามเลขเหมือนเดิมไม่ครับตรงนี้ไม่ตายตรงนี้มันแค่2,500
อ๋อโอเคครับ เข้า turn จั่ว
ครับผม
ครบจดสอง
ครับผม
ตอนลงครับ
ครับผม
ทิ้งมาหนึ่ง เช็คหัวกอง
ครับผม
ผมไม่เกินเวลหนึ่ง
รับทราบ
เราพอยังไม่
ครับ
ตอนลงครับเอาคอกหนึ่งใบขึ้นมือ
แล้วก็มือหนึ่งใบไปขอเข้าใจ
มือหนึ่งใบแปะคืน
ครับผม ครับผม
เอาตัวเองลงท็อป
ครับผม
ขึ้นเวล
ครับผม
เปิดหยิบเลย
รับทราบ คนนี้ทำอะไรได้นะครับ
ลงมาขุด CX ล็อกชื่อครับ
ครับผม
เฮ้ยอันนี้สองที
โอเคครับ
ลงครับ
ครับผม
เอาตัวเองไปใต้กล่อง ทิ้งมาหนึ่ง
ครับ
ขุดหนึ่ง
ตามเลข
ครับ
นี่ร่างอะไรเนี่ย
ชูจู
ยิงสอง ลงสามยิงเก้า
กลับเท่าไหร่
กับเจ็ดครับเอ๊ะกับหกครับหกครับผมจะเล่นได้ ถ้าเก่งจะท่าเต็ม เจ็บดีเฟกครับ
ครับผม
ที่สองขุดสอง ก็ใช้ได้นะ แต่มันหมดแล้วอะดิ เริ่ม climax phase ครับ ถ้าการ์ดชื่อนี้ยืนอยู่บนบอร์ดคนเดียวจ่ายหนึ่ง sac ตัวเอง search deck หนึ่งใบ
search ลงบอร์ด
search ขึ้นมือครับ
อ่าฮะ
จากนั้นเอาจีสโตกับทาคินะอย่างละหนึ่งใบโยนลงบอร์ด
ครับผม ตัดละครับ
โอเคเวลหนึ่งกับเวลสามโอเคลงแบบนี้ครับสองคนนี้จะห้ามปาอีเวนต์ตอนตี
รับทราบ
แบบซิก
ดูเลยครับ
เทคคนนี้ครับ
ครับผม
เจฟโตยัต แจกเพื่อนได้เทคตอนตีจะโม่หนึ่งถ้าเป็นการ์ดเวลศูนย์จะ
จะยิงหนึ่ง
ไซส์ครับ สามโซ
เอาแจกเพื่อน
แจกเพื่อนครับ
โอเคสาม สามแคมพอดีครับ
อุ้ย ไดเรกโม่หนึ่ง
เวลหนึ่ง
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ โซสี่ครับ
แผ่นแรก
ฟอนต์ครับโม่หนึ่ง
เวลศูนย์
ยิงหนึ่ง
เข้าครับ อัพก่อน ฟอนต์ อัพลิงก์หนึ่งเลยครับ
เช็คโซสามครับ
เข้าครับจุดสาม
ตีเสร็จจ่ายสามครับ
อันนี้ลง ทิ้งแค่สามทิ้งหนึ่งลงครับ
สองแล้วก็
ฟอนต์โม่หนึ่งครับ
นี้หนึ่งใช่ไหม
เวลหนึ่งครับ
โซสี่ครับ
พลัง
โอเคขอบคุณครับ
โอ้โหตายเหลือใบเดียว
ขอบคุณมากครับ
ไม่เมจริงด้วย
ถ้าเมื่อกี้โม่เป็นจีสโตอีกใบหนึ่งผมจะลุกได้สองเลน
อ่า
เหมือนดันเช็คไปหลาย choice มากเลยตอนตาก่อนที่จะนี่ผมรู้สึกว่าขึ้นไปปิดเลยดีกว่า
ทำไมมันได้ก่อนไม่ได้ทำไมเคาน์เตอร์ก่อนได้วะ
ตรงไหนอ่ะพี่ก็ได้ก็ได้